เป็นบ้านหนึ่งหลังสามห้องนอนสองห้องน้ำ
อืม
อุ้ยพี่มันต้องแพงสิ
เออบ้านบ้านเป็นหลังเลยนะ
อืมมันใหญ่อ่ะเธอ
เออเขาบอกไม่แพงน้อง
เออ เท่าไหร่อ่ะ
เอาไป สองพันห้าร้อย
ถูกมาก
อืม
มัดจำหนึ่งเดือนสัญญาหกเดือนเองเป็นผู้ชายชิวๆ
อืม
แต่มันมีของคนเก่าอยู่ทีนี้พี่ยุทธเลยบอกว่าไปดูข้างในก่อนน้องไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็เข้าไปค่ะก็จะเห็นว่าไฟเนี่ยมันเป็นสีส้มๆเหมือนหนังฆาตกรรมเลยแล้วรอบบ้านเนี่ยเต็มไปด้วยหุ่นรองเสื้อที่นับได้ประมาณสักร้อยกว่าตัว
อืม
ทั้งในบ้านและนอกบ้านพอเปิดเข้าไปคุณโอ๊ตก็คิดในใจว่ากูไม่เช่าแน่นอนแต่ก็เก็บเอาไว้ก่อนกำลังจะบอกว่าพี่พิยุทธผมไม่เอานะพี่ยุทธค่ะเข้าไปหลังรถแล้วก็เปิดรถขึ้นมาเอาของสมนาคุณมาให้ค่ะ
อืม
เป็นหมอนที่นอนผ้าปูที่นอนแล้วก็ยื่นให้บอกว่าเวลคัมน้องรักคุณโอ๊ตก็อ๋ออันนี้ผมเช่าแล้วเหรอก็ยืนงงๆค่ะก็เลยเข็นมอเตอร์ไซค์เข้าบ้านแล้วก็เอาผ้าปูที่นอนอะไรไปปูเสร็จตัวเองก็เลยไปสำรวจว่าเฮ้ยแล้วอีกสองห้องเนี่ยฉันจะอยู่ได้หรือเปล่าก็เลยไปเปิดอีกห้องนึงที่อยู่ข้างๆกันเปิดเสร็จปุ๊บตกใจค่ะในห้องเป็นหุ่นรองเสื้อยืนหันหน้ามาทางแบบเดียวกันเลยประมาณสักยี่สิบกว่าตัวยืนชูมืออยู่เงี้ยเหมือนยอม
มันเป็นหุ่นอะไรอยู่ชูมืออย่างนั้น
เปิดห้องแล้วเจอหุ่นอย่างเงี้ย
ยืนเต็มเลยคืนนั้นก็นอนไปค่ะไม่มีอะไรแต่ก็คิดว่าเออแต่ต้องบอกพี่ยุทธให้มาเก็บของไปซะรู้สึกสยองขวัญมาก
อืม
ตกเย็นค่ะคุณโอ๊ตเนี่ยจะอยากกินน้ำพริกสะเดากับปลาดุกย่างตลอด
อืม
ไม่รู้เป็นอะไรซื้อไปกินทุกวันทุกวันจนวันหนึ่งค่ะแกนอนอยู่ข้างบนแกได้ยินเสียงไอของผู้หญิงเนี่ยจากข้างล่าง
อืม
ไอคอกคอกคอกแล้วก็มีเสียงผู้หญิงพูดว่าพี่พี่คิดว่าเขาจะได้ยินเสียงหนูไหมพี่ผู้ชายก็เลยตอบว่าไม่ได้ยินหรอกมันนอนเร็ว
อืม